กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มี วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตำนานว่าด้วยการขายวิญญาณให้ซาตาน เพื่อแลกกับฝีมือการเล่นดนตรีชั้นยอด นะครับ ก็คงไม่มีใครไม่นึกถึงนักดนตรีผิวสีนามว่าโรเบิร์ต จอห์นสัน ชายผู้มีฝีมือการเล่นกีตาร์เพลงบลูที่ห่วยแตกมากนะครับ ไม่เป็นสับปะรดสับปะนัดเอาซะเลย แต่ทว่าก็กลับกลายมาเป็นมือกีตาร์สุดเทพ เพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น บทเพลงของเขา 29 เพลง ก็เป็นเพลงที่ใช้เวลาอัดเพียงสั้นๆ แต่กลับกลายเป็นเพลงที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับบรรดานักดนตรีทั้งหลาย ได้ศึกษาและตั้งคำถามว่า เขาเล่นเพลงนี้ออกมาได้ยังไง เขาทำสัญญากับซาตานจริง ๆ หรือไม่ หรือแต่เพียงว่าจากเด็กหนุ่มที่ไม่มีฝีมือด้านกีตาร์บลูเลย กลับกลายเป็นเซียนกีตาร์เพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้น เรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย เย่โรเบิร์ตลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 1911 ณ เมืองฮาเซลเฮิร์ต มิสซิสซิปปี ในครอบครัวผิวสีที่ค่อนข้างยากจน แต่ตัวเขาหลงใหลในบทเพลงบลูส์และกีตาร์อย่างมาก กระนั้นดนตรีแรกที่เขาเล่นได้ก็คือฮาร์โมนิกาและก็เพลงปาก ที่กลายเป็นเหมือนการฝึกทักษะของเขาในบทเพลงบลูไปพร้อมๆกัน จนกระทั่งเขาเริ่มจับกีตาร์ เมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น พร้อมกับความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ ที่อยากจะเป็นมือกีตาร์ชั้นยอดขึ้นมาเช่นกัน ทว่าฝีมือกีตาร์ของเขานั้นเรียกได้ว่าห่วยจนถูกคนหัวเราะเยาะเสียด้วยซ้ำไปทำให้โรเบิร์ตรู้สึกเสียใจมาก และท้อแท้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วก็ได้แต่เดินเรื่อยไปในยามค่ำคืน เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เขาเล่าขานกัน ก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า โปรดใช้จักรยานไม่ใช่แล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หลังจากถูกหัวเราะเยาะในฝีมือกีตาร์ที่ไม่เข้าขั้นนั้นทำให้โรเบิร์ตหมดกำลังใจ ทว่าเขากลับได้รับคำแนะนำให้เดินทางไปยังสี่แยกเดลต้าครอสโรดในตอนกลางคืน เขาอาจจะได้พบกับคนที่สอนให้เขาเล่นมันได้ดีขึ้นก็ได้ และนั่นเองทำให้เขาเดินทางไปยังถนนนั้นทันที และทำให้เขาได้พบกับปีศาจตนหนึ่งเข้า มันได้เข้ามาปรับจูนสายกีตาร์ของเขา แล้วพร้อมกับสอนให้เขาเล่นเพลงถึง 2-3 เพลง แน่ละว่าบทเพลงที่ปีศาจตนนั้นสอน ช่างประทับใจเขาอย่างยิ่ง และแน่นอนว่าปีศาจก็ได้ถามเขาว่า สนใจจะแลกวิญญาณของเขากับพรสวรรค์ด้านการเล่นกีตาร์หรือไม่ แต่ถ้าหากว่าเขากลายเป็นมือกีตาร์ชื่อดัง เขาจะต้องตาย คงไม่ต้องบอกกันนะครับว่าโรเบิร์ตทำสัญญาหรือไม่ทำสัญญากับปีศาจตนนี้ เวลาผ่านไป 40 วัน โรเบิร์ตกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับสิ่งที่ทำให้หลายคนที่เคยหัวเราะเยาะเขาต้องตกตะลึง เมื่อเขาสามารถเล่นเพลงบลูส์ได้อย่างยอดเยี่ยม ชนิดที่ว่า turn pro ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งหลายคนต่างบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะ turn pro ได้เร็วเช่นนี้ ข่าวลือเรื่องเขาทำสัญญากับปีศาจจึงเริ่มหนาหูขึ้นทุกทีทุกที เขามีความสามารถระดับที่ว่าเมื่อเขาฟังเพลงสักเพลงจากวิทยุ หรือว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงจบ เขาก็จะเล่นเพลงเพลงนั้นได้ทันที และก็เล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วย ถึงแม้ว่าจะเห็นอยู่ว่าเขาไม่ได้สนใจหรือว่าตั้งใจฟังเลยด้วยซ้ำ คนใกล้ชิดของเขากล่าว ตลอดชีวิตของโรเบิร์ตเขาได้บันทึกเพลงเอาไว้ 29 เพลง โดยใช้เวลาบันทึกเพียง 5 วันเท่านั้น และแน่นอนว่าบทเพลงของเขานั้นไม่ได้โดดเด่นแค่เพียงกีตาร์เท่านั้น ตัวเขายังมีเสียงร้องที่โดดเด่นมาก ชนิดที่ว่าแม้แต่นักร้องหลายคนยังกล้าพูดว่าฝีมือกีตาร์ของเขามหัศจรรย์พันลึก แต่เสียงร้องของเขามหัศจรรย์ยิ่งกว่า มันเหมือนสายลมอันเยือกเย็นที่ครวญครางหวีดหวิว เมื่อมันเคลื่อนตัวผ่านสามเหลี่ยม ที่ปากแม่น้ำมิสซิสซิปปี โรเบิร์ตเป็นนักกีตาร์ชั้นยอดที่ปัจจุบันยังหาใครเทียบเขาได้ยาก และเป็นมาตรฐานที่สูงมากหากจะเทียบกับเขา แถมเขายังกลายเป็นนักกีตาร์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนไปแล้ว ในการเจริญรอยตามเขาเข้าสู่วงการเพลงบลูส์ แม้ว่ามันจะน่าเศร้าที่ชีวิตของเขาจบลงอย่างรวดเร็วด้วยอายุเพียง 26 ปี บางก็ว่า 27 ปีด้วยซ้ำ เขาว่ากันว่าการตายของเขาก็เป็นปริศนา เมื่อเขาเสียชีวิตลงด้วยยาพิษที่ผสมอยู่ในวิสกี้ของเขา ว่ากันว่าเขาถูกซาตานนำวิญญาณไปแล้ว บางรายก็บอกว่าภรรยาของเขาวางแผนฆาตกรรมเขาหลังลักลอบมีชู้จนเธอรู้สึกเสียเกียรติ หรือบางก็ว่าเขาตัดสินใจมอบวิญญาณให้กับซาตานเอง เพราะว่าคำสัญญานั้นได้บรรลุผลแล้วหลุมศพของเขาปัจจุบันก็ยังไม่มีใครรู้ว่าฝังอยู่ที่ใด เพราะไม่มีการสลักชื่อหรือว่าตำแหน่งเอาไว้เลย หลายคนบอกว่าอาจจะเป็นเพราะเขาทำสัญญากับปีศาจ เพราะว่าแม้แต่บทเพลงของเขาที่ถูกนำมาศึกษาก็มีการพูดถึงซาตานและภูตผีปีศาจด้วยเช่นกัน แต่ทว่าหลายบทเพลงก็พูดถึงความหวังและพระเจ้าในบทเพลงนั้นด้วยเช่นกัน เรื่องราวของเขาจึงถูกนำมาเล่าในหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การ์ตูนญี่ปุ่น จนไปถึงภาพยนตร์เรื่อง Crossroad ที่นำเรื่องราวของเขามาทำเป็นหนัง รวมทั้งได้ถ่ายทำในสี่แยกเดลต้า Crossroad อันเป็นสถานที่จริงที่ว่ากันว่า ตัวของเขาเองได้ทำสัญญากับปีศาจตนนั้นด้วยเหมือนกัน ส่วนกีตาร์กิบสันปี 1928 ที่เขาใช้ในการร้องเพลงก็ยังถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีจนถึงทุกวันนี้ เพื่อระลึกถึงราชาเพลงบลูคนนี้ตลอดกาล ก็จบไปแล้วนะครับ กับราชาเพลงบลูคนนี้ บ้างก็ว่าเขาขายวิญญาณให้ซาตานจริงๆ บางก็ว่ามันก็อาจเป็นไปได้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับสมองของเขา สมองส่วนที่ทำงานเกี่ยวกับการรับเสียงและการเคลื่อนไหว รวมไปถึงสมองที่ทำงานด้านจินตนาการและอารมณ์ความรู้สึก อาจจะเป็นได้ว่าเขาอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนบางอย่าง หรือมีอะไรเกิดขึ้นกับสมองส่วนนั้นๆ เพราะเคยปรากฏนักดนตรีที่ฝีมือธรรมดา แต่ประสบอุบัติเหตุ สมองได้รับการกระทบกระเทือน พอหายป่วย ฝีมือทางดนตรีก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็มี เรื่องนี้ผมก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับ มีนักคณิตศาสตร์คนหนึ่ง ที่ตอนแรกไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับ แต่หลังจากประสบอุบัติเหตุ เขาก็ดันเก่งขึ้นมาซะงั้น นะครับ ในโลกของเราก็ยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่รอการพิสูจน์อยู่ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย่ฮ่าฮ่า